นะนี่ครับมาครับบัง ขายเนื้อนะครับ อยู่แถวเอ่อตรงเนี้ยใกล้ๆบ้านใกล้ๆร้านนะครับ มาจัดอีกแล้ว เบื่อง่ายเป็นคนขี้เบื่อง่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูกันมาทำอะไรนะครับ นี่ครับผมในนี้ก็จัดเป็นหน้าของ เอาผาดนะครับ จัดหน้าเอาผาดมาสำหรับบังนะครับล้อก็เป็นล้ออ่า โปรวัน นะครับ โปรวันโอ๊ยนี่ครับยางก็นี่ครับ จัดยางเสร็จก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือจะเป็นล้อแม็กบรรทุกนะครับล้อแม็กบรรทุกเพลาลอยนะครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูกันกับของ Lenso เลยขอรับประกันโคตรนานสิบปี มาดูครับ ว่าไงครับบัง
ทำสี
ได้ได้เดี๋ยวทำให้
ทำสีใหม่
ได้โอเคนะครับนี่เป็นแม็ก อ่า ไลเดนนะครับฮีโร่ นี่ครับฮีโร่ไลเดนนะครับตัวนี้ครับขนาด เจ็ดจุดห้า นะครับล้อขนาด เจ็ดจุดห้า สวยๆเลยนี่อย่างนี้เลย วาววับจับตานะครับตัวนี้รับประกันสิบปีเลย ซึมฮะ
ปีหน้าจะขายแล้วปีหน้าจะขายแล้ว
ฮะ โอ้ขายปีหน้าเลย <laughs> อันนี้ทีมงานแล้วก็ใส่กันด้วยความขมักเขม้นเหมือนเดิมนี่ครับเอ้ยครับเจ้าแปะ อันนี้ ช่างแปะผู้ชายล่าหมีนะครับแห่งทางร้านเรานะครับอันนี้ก็ พบกับ พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตนครชัยศรีนะครับ เอาว่าที่โน่นไม่รู้มีหมีหรือเปล่าตามล่าหมีแน่นอนนะครับกับทีมงานเรานี่ครับอาจ้าเอ๋นายยิ้มนะครับอร่อนี่เลย นะครับดูแลกันไปนะครับกับผลงานนี่ครับคุณภาพนี่ครับจัดทำล้อด่วนเราไปดูล้อแม็กด่วนกัน เดี๋ยวคอยมาติดตามชมในช่องต่อไปนะครับในช่วงของต่อไปว่าเราจะมีอะไรเข้ามาอีกนะครับมา